คร่าวหงษ์หินนะครับ มาเถิงบทตี้ 8 ต๋อนตี้ 3 แล้วนะครับ ก็คงต้องอ่านแบบภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นี้ไปนะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนนะ ต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดในภาษาล้านนานี่นะครับ ก๋านอ่านนั้นก็จะต้องอ่านต๋ามหลักภาษาไทยทุกประก๋านนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นตั๋วตี้เป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ว่าไอ้กำนี้จะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ต้องระวังตั๋วไว้นะฮะ ถ้าอ่านปกติธรรมดาแล้วนะครับ ต๋าม ถ้าบ่มีจุดเนี่ยมันก็สำเนียงก็จะผิดเพี้ยนไปทันทีนะครับ สำหรับยอยักษ์นะครับ ถ้าเป๋นยอโดดๆ แบบอี้นะครับ พื้นฐานแล้วมาจากตั๋วยะนะครับ มาจากภาษาล้านนาฮะ มันเสียงออกยอนะครับ ยาวนะครับ ยืดนะครับ แต่ถ้าจะเป๋น อย นะครับ เป๋นกำตี้ผสมขึ้นมานะครับ เพื่อหื้อออกไปตางสำเนียงไทยนะครับ อย่างเช่น อยู่ อย่า อย่าง อยาก อะหยังหมู่นั้นนะครับ เจิญติดต๋ามฮับฟังได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าหน่อเนื้อ ก้อยขี่หงษ์หิน เหินแอ่วบิน ต๋ามฮอยหมู่เจ้า กันค่ำไหนก็เดินมาเข้า ขบวนในค่ายทัพ ส่วนหงส์หินไว้ในตี้ลับ บ่หื้ออื่นผู้หันตวย ทุกมาดมื้อปอฮอดหิวโหย ต๋ามไต่ตวยไก๋ยาวยืดกว้าง ได้หมายวันคืน ปอเถิงฝ่ายข้าง ก๋างทะเลลมคลื่นนัก พวกหกองค์ก็หยุดอยู่พัก บ่อาจข้ามสากร เจ้ากุมารน้อยก็ปดทจร มาเถิงสากรตี้ฮิมฝั่งหั้น แล้วว่าเสด็จจักไปขอบคัน หิมวันต์ด่านยักษ์ เหตุสันใดมาหยุดอยู่พัก ฮิมฝั่งก้ำนาที หกองค์ปี้น้อง ว่าแคว้นเมืองผี เติกนาที ตู่ไปบ่ได้